อุ้ยยังไงรุนแรงมากนะครับเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาสามารถกำจัดไรฝุ่นด้วยแสง UV 99.9% นะคือตายเรียบแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมแบงค์นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์นะครับกับเจ้า Xiaomi นะฮะ Deerma CM800 นะฮะเครื่องนี้นะครับนอกจากจะดูดฝุ่นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะกำจัดไรฝุ่นได้ถึง 99.9% นะฮะด้วยแสง UV นะฮะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันดูครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆสักนิดนึงก่อนละกันนะฮะตัวนี้เนี่ยประกอบด้วยมอเตอร์ที่แข็งแกร่งมากเป็นมอเตอร์ DC ทองแดง 450 วัตต์ แล้วก็การดูดอยู่ที่ 13,000 PA แล้วก็การสั่นสะเทือนสูงสุดนะครับอยู่ที่ 8,000 ครั้งต่อนาทีรุนแรงมากนะครับอ่ะส่วนแผ่นกรองนะครับก็คือเป็น HEPA นะครับแบบ 2 ชั้นกรองนะครับก็กรองอนุภาคขนาดเล็กได้อย่างดีด้วยนะครับส่วนการออกแบบนะครับก็บอกว่าด้านจับของเขาเนี่ยจะสามารถจับได้ถนัดมือแล้วก็แบบว่าคล่องตัวด้านล่างจะประกอบไปด้วยล้อ4ล้อส่วนล้อด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรระบบโช้คคือมันสามารถกดลงไปได้นะครับเพื่อให้แสง UV ตรงนี้มันทำงานนะครับคือเวลาเราเสียบไฟเนี่ยคือเรากดไถเนี่ยแสงนี้มันจะทำงานนะครับแสงตรงนี้แหละจะสามารถฆ่ากำจัดไรฝุ่นได้นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็ประกอบด้วยไส้กรองแบบนี้นะครับดึงออกมาสมมติว่าถ้ามีฝุ่นข้างในนี้สามารถเปิดตรงนี้นะนี่แล้วก็เอาไปทิ้งแล้วก็นำกลับเข้ามาใส่เหมือนเดิมนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับก็คือผึ่งแดดแห้งก่อนแล้วก็นำมาใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับปึ๊บ ล็อกแค่นี้จบเลยนะครับใช้งานง่ายฮะ อ่ะเดี๋ยวจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า Xiaomi นะครับ Deerma CM800 กันนะครับเดี๋ยวจะไปดูดที่โซฟานะครับโซฟาเนี่ยไม่เคยทำความสะอาดมาเลยประมาณ1ปีเดี๋ยวจะมาดูว่ามันสามารถที่จะดูดฝุ่นได้ดีแค่ไหนไปติดตามชมกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับเจ้าตัว Xiaomi Deerma CM800 กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยจะให้ดูตัวไส้กรองนะครับว่ายังสะอาดอยู่หมดจดอันนี้คลีนเลยนะครับไม่มีฝุ่นเลยนะโอเคเราจะมา ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็ใส่ง่ายๆครับกรึ๊บเรียบร้อยอ่ะเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ สังเกตให้ดูไฟสีฟ้านะครับเนี่ยก็คือถ้าไฟสีฟ้าขึ้นแสดงว่า UV ทำงานนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเราจะมาดูว่าฝุ่นได้แค่ไหนนะครับโอ้โหดูจากไส้กรองแล้วผมว่าเดี๋ยวให้เปิดดูก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหเพียบโอ้โหฝุ่นทั้งนั้นนะฮะออกมาเยอะเลยอ่ะดูดิ เดี๋ยวเราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้า Xiaomi Deerma CM800 กันนะครับก็ข้อดีนะผมว่ามันใช้งานง่ายนะครับจับถนัดมือไม่หนักมากคือมันดีกว่าที่เอาเครื่องดูดฝุ่นเครื่องใหญ่ๆมาดูดโซฟาอย่างเงี้ยเครื่องนี้คือมันเล็กกระทัดรัดมันสามารถดูดแบบโซฟา หมอนหรือที่นอนอะไรอย่างเงี้ยดีนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยผมมองว่ามันเสียงเนี่ยอาจจะดังไปนิดนึงนะสำหรับผมนะคือมอเตอร์เขาแรงไงก็ต้องแบบมีเสียงประมาณนี้แหละนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราใช้ไปประมาณสักเกิน 15 นาทีเนี่ยจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัตินะฮะเพื่อป้องกันมอเตอร์เสียหายด้วยนะครับคือไม่ต้องตกใจนะครับเผื่อเราแบบใช้งานหนักๆเนี่ยคือเครื่องดูดฝุ่นมันร้อนนะครับเขาจะตัดการทำงานทันทีที่แก้นะก็คือแบบว่าปิดสวิตช์นะครับถอดปลั๊กนะครับแล้วก็รอให้เครื่องมันเย็นลงหน่อยก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Xiaomi Deerma CM800 ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์แล้วก็กำจัดไรฝุ่นด้วยแสง UV ถึง 99.9% เลยนะครับก็สำหรับท่านที่มีเด็กเล็ก หรือว่าท่านที่เป็นแบบภูมิแพ้ฝุ่นแล้วเนี่ยผมว่าแนะนำนะมันโอเคเลยนะครับราคาที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาประมาณไม่ถึง 1,000 บาทนะครับใน JD Central นะครับยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ